รู้แล้วจะอึ้งเปิดค่าตัวหนุ่มกะลาร้องเพลงหนึ่งคืนมีรายได้เท่าไหร่ อาชีพนักร้องเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หารายได้มาก ยิ่งเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงและมีเพลงฮิต ยิ่งเป็นที่ต้องการของผู้จัด และยิ่งหนุ่มกะลาได้ออกมาเปิดเผยว่าเงินค่าจ้างในการร้องเพลงคืนเดียวของตัวเอง เท่ากับเงินเดือนของอดีตภรรยาทั้งเดือน เลยทำให้หลายคนอยากรู้ว่าค่าตัวในการร้องเพลงของหนุ่มนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ วันนี้บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ไปหาข้อมูลค่าตัวของหนุ่มกะลาแบบคร่าวๆมาฝากกัน ราคารับงานกทมเวลาโชว์ หกสิบ นาทีแบบเปิดแผ่น backing track แต่ร้องสด หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน บาท ราคารับงานต่างจังหวัดเวลาโชว์ หกสิบ นาที สองแสน บาท ราคารับงานในกทมช่วงเทศกาลเวลาโชว์ หกสิบ นาที สามแสน บาท ราคารับงานต่างจังหวัดช่วงเทศกาลเวลาโชว์ หกสิบ นาที สามแสน บาท ทั้งนี้ราคาดังกล่าวเป็นราคาค่าตัวในการจ้างโชว์โดยประมาณ ซึ่งอาจมีบวกเพิ่มหากผู้จ้าง ต้องการแบบดนตรีสดเต็มวงและยังมีค่านายหน้าโบรกเกอร์ที่ต้องบวกเพิ่มไปด้วยอีกประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท นพสินแสงสุวรรณ ชื่อเดิมกฤตพจน์แสงสุวรรณและยุทธพงษ์แสงสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่จังหวัดสมุทรปราการโดยมีบิดาคืออนุสรณ์แสงสุวรรณและมารดาคือวิภาแสงสุวรรณ จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนวัดทรงธรรมและศึกษาระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยศรีปทุม นพสินเข้าประกวดเวทีประกวดดนตรี Hot Wave Music Award ครั้งที่ สาม เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับค่ายจีนี่เรคอร์ด ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy และได้เป็นนักร้องนำในวงกะลาและมีผลงานกับวงกะลาออกมาเรื่อยๆ จนในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กะลาได้ถึงจุดแตกหักโดยนพสินให้เหตุผลว่าการทำงานไม่ตรงกันและนพสินก็ได้แยกตัวออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวนพสินได้สมรสกับแฟนสาวนอกวงการจูนเพ็ญชุลีหนูแก้วที่โรงแรมเชอราตันแกรนด์สุขุมวิทณห้องบอลรูมหนึ่งชั้นสี่เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันนพสินกับเพ็ญชุลีมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือพิษณีแสงสุวรรณชื่อเล่นว่ามิวเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม